คนอื่นหน่อยได้ไหมคะ
ตั้งชื่อเลย
ตั้งชื่อแบบ
อ๋อตั้งชื่อเหรอครับ
ที่เป็นเราที่เป็นเราที่สุด ถ้าเป็นชาไทยมันจะต้องเรียกว่า อันนี้เป็นสดๆเลยค่ะ
อ๋อชาไทย
ใช่
ถ้าเป็นในชาไทยในส่วนของเราจะมีโอริโอโรยหน้า
อ่า
ซึ่งหาได้ยากมากครับ เราต้องไปดำน้ำหาสมุทรแปซิฟิกเพื่อที่จะได้แก้วนี้มา
โอเคค่ะ
ก็เลยจะตั้งชื่อให้ว่า นางเงือกน้อยใน
ตบบนตบล่างตบหน้าตบหลังตบขวาพอ
ล่างตกป้าตกหลังตกชั้นบนเป็นหมูเป็นหมา ตกชั้นล่างอะไร
อ่ะเดี๋ยวนะ โอเค อันนี้อันที่สองนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคุณคุณป๊ายปาย เพราะว่าสามแก้วของคุณป๊ายปายนี้นะคะ เราจะมีการประมูลช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะกับมูลนิธิ
อ่า
มูลนิธิเนชั่นภายใต้โครงการค่ะเนชั่นปันน้ำใจเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยฉะนั้นเนี่ย
ครับผม
สิ่งนี้คือความดีที่คุณป๊ายปายจะมีส่วนร่วมในการร่วมค่ะฉะนั้น
นี่ครับผมถึงอีก
มันจะธรรมดาไม่ได้ mermaid มาแล้ว
mermaid มาแล้ว
อ่านางเงือกอันที่สองเหรอคะ
อันที่สองนี่ เราจะเห็นเป็นผงโกโก้
อ่า
โรยแล้วก็มีคิทแคทเล็กน้อยที่อยู่ข้างบน
ค่ะ อ่า
ผมก็เลยจะตั้งชื่อ
ว่า
กดดันจังเลย
ตั้งชื่อว่า
ตั้งชื่อว่า
ว่า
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 ช็อก banana ไม่มี
ไม่มี อ่ะ ตั้งชื่อพร้อมกันนะเราตาก่อนพร้อมไหมพร้อมไหมเห็นอะไรก็ชี้โบ๊ะเลอะเบ้ออะไรเอาเบ้อ
ครับ
ชอบเลย
อ่ะ ตั้งชื่อว่า
ช็อก ช็อกโกแลตสะเทินน้ำสะเทินสะเทินบกครับ
คุณที่ชอบน้ำมาก
ช่วยน้ำท่วม
ผมตั้งแค่สองแก้วได้ไหมครับ
อ่ะ
รู้สึกกดดันมาก
ช่วยให้เขาช่วยให้เขาช่วย เขาเป็นเจ้าของแบรนด์เนี้ยเนี้ยเนี้ย
ใช่
อ่า ช่วยช่วยพี่ไปปายหน่อย
อยากแพ้ชนะ
เออ
ตั้งชื่อว่า
ว่า
ต้องเล่าเรื่องก่อน
ต้องมี story ทุกอย่างมันมี
Story อันนี้หายากมากค่ะ
อ่า
อ่ายากมาก
ขึ้นดีนะ
มัน มันต้อง
ยังไง
บินไปบนฟ้า
ผ่าน อ่าขึ้นไปบนฟ้า
และ
เอาก้อนเมฆมา
เอาก้อนเมฆมาใส่ในแก้วนี้ด้วย
และ
โอ้โห
มาทำให้เธอใจละลาย
บินไปบนฟ้านำก้อนเมฆมา
เพื่อ
ทำ
ทำให้เธอใจเป็นลานเด็กสมัยนี้มันจีบกันอย่างนี้เหรอแพ้เลย
ตั้งชื่อว่า
เอาเอายังไม่ได้ตั้งอีกเหรอ
เอาเอายัง
ยังนึกอยู่ อะไรตุ๊ดตุ๊ด
เดี๋ยวค่อยอีเมลมาบอกก็ได้นะคะ
เอ้า
ตั้งชื่อว่า story มันจบนะครับ
และชื่อคือ
คือ
คาราเมลเอาไว้จีบสาว
อ๋อ
แม่คะ อันตรายแล้วนะคะ คุณแม่มีลูกชายเสน่ห์แรงขนาดนี้นะคะอ่ะฉะนั้นทั้งหมดชื่อว่าหนึ่ง
นางเงือกน้อยมหาสมุทรแปซิฟิก
อ่า
ช็อกโกแลตสะเทินน้ำสะเทินบก
มา อะไรนะ
คาราเมลจีบสาว
เอ่อเดี๋ยว อ่ะ ฉะนั้นสามแก้วนี้จะเป็นสามสามแก้วที่ประมูลนะคะ ช่วยน้ำท่วมร่วมกันนะคะ อันดับแรกเลยค่ะคะ
แก้วแค่นี้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออลืมไปเลยค่ะ ไม่งั้นยาวถึงสี่ทุ่มอะค่ะวันเนี้ยค่ะ
เออ
อ่ะอ่ะค่ะขอบ